สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของไซเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของที่นอนค่ะ ที่นอนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งแรกที่ไซให้ความสำคัญเลยนะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยตรงเนาะ ก็คือแบบพอเราอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบเริ่มซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้ว แล้วยิ่งแบบงานของทรายมันใช้ร่างกายหนักมากแบบงาน production อะไรเงี้ย เวลาออกกองทีนึงก็คือต้องตื่นแต่เช้า ชีวิตก็ใช้บนรถ พอไปถึงเนี่ยก็ต้องแบบแบกอุปกรณ์ที่แบบสำหรับการถ่ายทำใช่ไหมซึ่งแบบน้ำหนักค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายก็คือถ่ายทั้งวันก็ต้องเดินทั้งวันถือกล้องทั้งวันกลับมาก็ต้องมาโหลดไฟล์แบบจัดการไฟล์ที่หน้าคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นช่วง post production อ่ะก็คืออันนี้หนักกว่าตอนออกกองอีกเพราะว่ามันนั่งแต่หน้าคอมเพื่อนๆคือแบบตื่นมาแล้วกินข้าวแล้วก็นั่งทำงานหน้าคอมกินข้าวแบบอยู่อย่างเงี้ยวนไปจนกว่างานจะเสร็จเพราะฉะนั้นสำหรับทรายพูดได้อย่างเต็มปากเลยค่ะว่าเรื่องการนอนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆคือมันไม่ใช่แค่แบบตื่นมาแล้วแบบปวดเนื้อปวดตัวหรือว่ารู้สึกแบบไม่กระปรี้กระเปร่านะแต่ว่ามันส่งผลกระทบถึงการทำงานของทรายด้วยก็คือมันทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยมันอาจจะแบบลดลงได้เพราะว่าร่างกายเราไม่พร้อม 100% แต่ว่าในทางกลับกันน่ะถ้าเกิดเราแบบนอนหลับสนิทนอนสบายตลอดทั้งคืนอะไรเงี้ยตื่นมาแล้วก็จะแบบรู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่าพร้อมทำงานใช่ไหม มันก็จะแบบดีกว่าซึ่งที่นอนที่ทรายใช้อยู่อ่ะมันอายุมากแล้วมันแบบเกือบ30ปีแล้วสภาพมันก็จะแบบเยินๆหน่อยเวลาแบบขึ้นลงเตียงอ่ะมันก็จะแบบเจ็บเข่าเพราะว่าเข่าอ่ะมันไปกดกับสปริงที่อยู่แบบด้านล่างของเตียงก็คือแบบเตียงสมัยก่อนมันก็จะแบบมีชั้นของสปริงแล้วก็แบบเป็นชั้นแบบผ้าหรือว่ายางพาราอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ นั่นแหละพอมันเก่าแล้วสภาพมันก็แบบไม่ได้สมบูรณ์ 100% สปริงก็อาจจะแบบโผล่ขึ้นมาบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบจะเจ็บแล้วยิ่งแบบเตียงของทรายมันชิดกับกำแพงอ่ะมันขึ้นลงได้ทางเดียวมันก็เลยแบบลำบากวันนี้ทรายก็เลยจะมาแนะนำที่นอนตัวหนึ่งให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Revive ค่ะเป็นที่นอนจากทาง Bewell นะซึ่งก่อนที่ทรายจะมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็คือทรายก็ลองนอนมาเองแล้วเป็นแบบเดือนกว่าๆได้เลยอะไรเงี้ยก็เพราะฉะนั้นทรายก็รับรองได้นะคะว่าที่นอนตัวนี้นอนแล้วไม่ปวดหลังแน่นอนค่ะเพราะได้1เดือนที่ผ่านมาคือกิจกรรมทรายแน่นมากคือแบบมีไปออกกองติดกันหลายๆวันหรือว่าแบบทำงานหน้าคอมอย่างเงี้ยแบบหลายๆชั่วโมงก็คือแบบทุกคนก็รู้ว่าแบบนั่งหน้าคอมนานๆมันแบบปวดหลังมาก แล้วก็แบบมีไปต่างจังหวัด ขับรถแบบติดกันแบบ 5-6 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบจะรู้สึกแบบปวดตูดปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าพอกลับมานอนที่นอน Bewell อ่ะมันก็แบบนอนไปแล้วแบบตื่นเช้ามามันก็ไม่ได้รู้สึกแบบปวดหลังมากแบบไม่อยากจะลุกแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแบบมันก็แบบรู้สึกดีขึ้นจากเดิมที่แบบ เราใช้ร่างกายมาแบบหนักมากอะไรเงี้ย feel เหมือนเล่นเกมอะนอนแล้วก็แบบฟื้น stamina แล้วการที่มันทำอย่างนี้ได้อะก็คือเขาต้องคิดมาแล้วใช่ไหมว่าแบบเอ้ยมันจะต้องทำยังไงนะที่นอนมันถึงจะแบบรองรับสรีระร่างกายได้ดีหรือว่ากระจายน้ำหนักได้ดีอะไรเงี้ยซึ่งที่นอนรุ่นนี้นะถูกคิดค้นโดยนักกายภาพบำบัดนะทุกคนเขาก็ต้องคิดมาแล้วว่าแบบเอ้ยมันใช้วัสดุอะไรดีนะสัดส่วนเท่าไหร่ลำดับชั้นในการเรียงมันต้องเรียงยังไงมันถึงจะแบบดีที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งที่นอนตัวเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ layer เดียวทุกคนมันมีถึง7 layer ซึ่งแต่ละ layer ก็ทำหน้าที่ที่มันแบบแตกต่างกันไปบาง layer ก็คือช่วยแบบเน้นแบบรองรับสรีระร่างกายบาง layer ก็คือแบบช่วยจัดแนวกระดูกสันหลังเพื่อแบบลดอาการปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยบาง layer ก็คือเน้นแบบช่วยระบายความร้อนหรือว่าช่วยลดแบคทีเรียและทั้งหมดเนี้ยก็จะห่อหุ้มด้วยผ้าหุ้มเส้นใย cooling อีกรอบนึงนะคะเพื่อเพิ่มความเย็นให้กับที่นอนเนาะเวลานอนเราจะได้แบบนอนหลับสบายสมกับสโลแกนที่ว่านอนเย็นทั้งคืนฟื้นฟูทั้งร่างนะคะแต่ถึงมันจะมีตั้ง7 layer แต่ว่ามันไม่หนาทุกคนมันหนาแค่แบบ6นิ้วเองน้ำหนักมันก็เลยเบาอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีสปริงด้วย ที่นอนตัวเก่าของทรายมันมีสปริงใช่ไหมยก2คนก็ยังไม่ไหวอะแต่ว่าตัวเนี้ยคือแบบเบามากทรายยกเปลี่ยนผ้าปูที่นอนคนเดียวก็ยังได้ตอนเพื่อนได้มาเนี่ยเพื่อนๆจะได้เป็นกล่องทรงสูงนะอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะคือน้องถูกอัดสุญญากาศมาแล้วก็ม้วนอยู่ในกล่องแล้วคือตอนเราได้มาเราก็แค่เอาน้องออกจากกล่องแล้วก็วางทาบบนที่นอนเสร็จแล้วก็กรีดพลาสติกนะคะแล้วก็เอาพลาสติกออกเนาะน้องก็จะค่อยๆฟูขึ้นมาเท่านี้เพื่อนก็จะได้ที่นอนที่ทั้งนุ่มทั้งเย็นแล้วก็นอนสบายแล้วค่ะตอนนี้ใส่ได้มาตอนแรกอะแล้วลองจับที่นอนตัวเนี้ยคิดอยู่ในใจนะว่าแบบต้องไม่ชอบแน่ๆเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าที่นอนอะมันนุ่มมากแล้วทรายอะชอบที่นอนที่แบบมันค่อนไปทางแข็งคือแบบเป็นที่นอนที่แบบมันแบบแข็งนิดๆนุ่มหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าแบบมันนอนสบายเพราะว่าเคยไปนอนที่นอนที่แบบมันนุ่มมากๆแล้วมันปวดหลังใช่ไหมแล้วพอจับอันนี้แล้วมันนุ่มมากๆก็เลยคิดว่าแบบมันต้องปวดหลังแน่ๆเลยแล้วยิ่งความหนาอ่ะมันหนาแค่6นิ้วเองอะทุกคนคือแบบคือที่นอนปกติอ่ะมันจะหนาประมาณ14แต่ว่าตัวเนี้ยมันหนาแค่6เองก็เลยแบบยวบหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมานอนจริงๆนะก็คือ ไม่ปวดหลังแล้วก็ไม่ยวบด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าวัสดุที่เขาใช้มันมีชั้นของแบบ memory foam เพราะว่าคุณสมบัติของมันนะก็คือช่วยในเรื่องของการแบบรองรับสรีระร่างกายอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็คุณสมบัติเด่นของมันนะก็คือการคืนร่าง
คือตัว
<laughs> ใช่ คุณสมบัติเด่นของมันนะก็คือการคืนตัวได้ดีนะคะมันก็เลยทำให้แบบที่นอนมันไม่ยวบอะไรเงี้ยแล้วอย่างหนึ่งที่ชอบของที่นอนตัวนี้นะคะก็คือแบบมันห่อหุ้มด้วยแบบเส้นใย cooling อ่ะ มันก็เลยทำให้แบบ texture ของที่นอนอ่ะมันเย็นใช่ไหมอันเนี้ยคือทรายชอบมากเพราะแบบโดยปกติแล้วแบบเป็นคนขี้ร้อน
แต่ผ้าลื่นมาก
ใช่แต่ผ้าลื่นนะทุกคน
ผ้าปูที่นอนหลุด
ลื่นแบบผ้าปูที่นอนหลุดใช่ผ้าปูที่นอนหลุดแล้วก็หมอนอะแบบบางทีก็แบบไหลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไงเดี๋ยวทุกคนก็ต้องแบบ หุ้มด้วยนี่อยู่แล้วผ้าปูที่นอน มันก็จะแบบไม่ได้ลื่นขนาดนั้น สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทาง Bewell ด้วยนะคะที่ส่งที่นอนมาให้ทรายลองนอนเนาะแล้วถ้าเกิดเพื่อนคนไหนสนใจเนี่ยก็สามารถไปลองนอนลองสัมผัสที่นอนจริงๆได้ที่ store ของทาง Bewell นะคะหรือว่าสั่งซื้อทางช่องทางด้านล่างนี้เลย หรือว่าจะคลิกลิงก์ที่ทรายใส่ไว้ใน description ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย